เทียนไขมีหนำตาก็พอความอ้อนค้นใจอ่อนมีหํำตาก็พอความหักทุกคนล้วนแล้วแต่ใส่สีวิตท,ที่แตกต่างกันแต่กววมแตกต่างนั้นล้วนแล้วแต่มียุดหมายเดียวกันนั่นก็คือเพื่อความสุขของตัวเองคนทีหล่เแล้วมักมีพฤติกรรมคือกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือสีวิตท,ทั้งสีวิตมีแต่คำว่า เบิงก่อนบอว่าเจ้าจะคิดว่าตัวเองดีเพียงใดก็าตามเจ้าก็บม่มีสิทธิจะไปเที่ยวดูถูกคนอื่นใส่เกิบก็ต้องไ่เป็นคู่เพราะถาใส่เดียวนั่นแสดงว่าผู้เกีียวคิดเทียงกันยาโทษอด,อดีตที่เฮตดให้เหาเจ็บสำัำแต่จงขอบใจมั่นด้วยสำ้ำทีซ้อนให้เห้าเข็มแข็ง you know